เธอนี้ จะมีสีเป็น ไฉน จะคุณหรือใส กันหนอน้ำใจเธอนั้น
เสียงหวานใสของธารทิพย์ถาวรศิริในห้องบันทึกเสียงเพลงไม่เหลือเงารัก เพลงใหม่จากโปรเจกต์เพลงหวานยังเป็นเอกลักษณ์เหมือนเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วค่ะ ครั้งเป็นผู้ถ่ายทอดอารมณ์เพลงครูบนดอยได้อย่างลึกซึ้ง สะท้อนภาพสังคมถิ่นห่างไกลที่ต้องมีครูผู้เสียสละไปอยู่เบื้องหลังความรู้ของเยาวชนด้อยโอกาส ตามคำในเพลงค่ะเปรียบว่าครูบนดอยดุจแสงหิ่งห้อยกลางป่า เป็นผู้สร้างสรรค์และครูผู้ให้ค่ะเล่ากันว่าสมัยก่อนเนี่ยนะคะเป็นเพลงที่เปิดกันทั่วดอยสูงในเวลาที่ข้าราชการออกตรวจท้องถิ่นห่างไกล และเปลี่ยนชีวิตของธารทิพย์ถาวรศิริหลังประกวดร้องเพลงรายการชุมทางคนเด่นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ค่ะ
ครูบนดอยจุดแสงหิ่งห้อยกลางป่า ขจัดความมืดนานา สร้างเสริมปัญญาคงมั่น
พอเราได้มาทำเพลงนะคะได้ได้ได้ขับร้องเพลงครูบนดอย เปลี่ยนทุกอย่างหมดจริงๆนะคะต้องบอกว่าอย่างนั้นจริงๆเพราะว่ามันแลกมาซึ่งความไม่อิสระจากการที่บทเพลงนี้เนี่ยณตอนนั้นนะคะเป็นความภาคภูมิใจมากๆที่ว่าสามารถติดชาร์ตอันดับหนึ่ง นะคะของเพลงทั่วประเทศ สามเดือนติดกับอันดับหนึ่งเพลงนี้ก็ทำให้ ธารทิพย์จากเด็ก น้อยๆไม่มีชื่อเสียงแล้วก็กลับกลายเป็น คนที่แบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือมีชื่อเสียงตอนนั้นมันคือเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆกับบทเพลงนี้คนที่ฟังเพลงลูกกรุงเนี่ยนะคะเขาก็ยังชอบเพลงครูบนดอยนะคะแล้วก็หลายๆท่านที่เป็นนักร้องเพลงเพลงลูกกรุงนะคะอย่างเช่นพี่หมูดาวใจบอกเขาก็โอ้ภาคภูมิใจที่พี่ชมแล้วก็ให้พี่รู้จักเพลงหนูด้วยอะไรประมาณนั้นนะคะ
ส่วนนี้เป็นโปรเจกต์เพลงหวานนะคะ เป็นการทำงานของนักร้อง ห้า คนค่ะ เช่นสันติทองเดชศรี ณัชชาภาคีรักษ์ นาฏลดาเจริญรัตน์ โดยอาจารย์ภูมิเรศสายวิจิตรอยู่เบื้องหลังและทำมิวสิกวิดีโอออกมาให้ฟังนะคะ ห้า เพลงด้วยกัน รวมภาพปัจจุบันของนักร้องเก่าที่ห่างหายไปนานค่ะ ปัจจุบันชีวิตส่วนตัวของธารทิพย์รับร้องเพลงอยู่เช่นเดิม และก็มีโอกาสทำงานเบื้องหลังในโปรเจกต์เพลงหวานนี้ด้วยนะคะ เป็นการคลุมร้องเพลงรักเธอทุกเวลา ซึ่งเป็นความภูมิใจในการทำงานกับครูเพลง และนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหม่ค่ะ
กว่าทะเล รัก ด้วยใจทุ่ม